เป็นแบบนี้จะมีปัญหาตั้งแต่เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปรากฏว่าตอนนี้ก็มีปัญหาทั้งกัมพูชา มีปัญหานะฮะทั้งมาเลเซียนะฮะมีปัญหาทั้งฝั่งสหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ด ประเทศ อย่างที่ผมเรียนไว้นะฮะเมื่อไรก็ตามประเทศอ่อนแอตั้งแต่โบราณกาลตราบจนถึงปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าการเปลี่ยนผู้นำจะทำให้ประเทศเข้มแข็งขึ้นนั่นเอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราว ของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็แน่นอนฮะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยการตอบโต้กันไปมาระหว่างไทย ฝั่งสหภาพยุโรปและก็สหรัฐอเมริกา เริ่มต้นจีนรัสเซียก็แบ่งพวกกันชัดเจนฮะประกาศหนุนอิหร่านเต็มที่หลังจากถูกสหรัฐอเมริกา นะครับบีบเจรจานิวเคลียร์ รัสเซียและจีนนะครับพร้อมเคียงข้างอิหร่านหลังสหรัฐอเมริกากดดันให้เตหะรานเข้าสู่กระบวนการเจรจานิวเคลียร์ โดยนักการทูตระดับสูงของจีนและรัสเซียชี้ว่าการเจรจาควรจะเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกัน และสหรัฐอเมริกาควรจะยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรทั้งหมดของอิหร่านด้วย ถ้อยแถลง ร่วมระหว่างทั้งสามฝ่ายมีขึ้นหลังจากที่การเจรจาที่กรุงปักกิ่งโดยมีจีนและรัสเซียแสดงความชื่นชมที่อิหร่านออกมายืนยันว่า โครงการนิวเคลียร์มีวัตถุประสงค์ให้ทางสันติภาพเท่านั้นนะฮะในขณะที่มหาอำนาจทั้งสองฝ่ายย้ำว่า สิทธิของอิหร่านที่จะนำนิวเคลียร์มาใช้ประโยชน์เชิงสันติ ต้องได้รับความเคารพอย่างเต็มที่ในขณะที่มาร์คคานีเข้าสาบานตนเป็นนายกรัฐมนตรีของแคนาดาเชื่อทำงานร่วมกับทรัมป์ได้ มาร์คคานีนะครับอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางของอังกฤษและก็แคนาดา เข้าพิธีสาบานตนเป็นนายกรัฐมนตรีของแคนาดาคนใหม่นะครับพร้อมแสดงความเชื่อมั่นทันทีว่าตนสามารถทำงานร่วมกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งขู่จะใช้มาตรการรีดภาษีเล่นงานเศรษฐกิจของแดนแมเบิล นะครับคานียังตัดสินใจปรับรัฐมนตรีของเขาเพื่อรับมือกับนโยบายของสหรัฐอเมริกามีการลดตำแหน่งรัฐมนตรีลงเหลือแค่ ยี่สิบสี่ คนจากจำนวน สามสิบ คนในสมัยของจัสติน ทรูโด สำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปแคนาดาจะจัดเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ซึ่งคาดว่ารัฐบาลของพรรคลิเบอรัลจะต้องเผชิญกับการต่อสู้แข่งขันอย่างดุเดือดจากฝ่ายอนุรักษ์นิยม ที่ต่อต้านนโยบายเก็บภาษีคาร์บอนจากผู้บริโภคในยุคของทรูโดซึ่งคาร์นีเองก็ได้เข้ามาเซ็นคำสั่งยกเลิกมาตรการนี้ทันทีระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีในหนแรกนะครับในขณะที่บังอาจกล้าหือทรัมป์ก็มีการขู่เก็บภาษีไวน์สุรานะครับนำเข้าจากฝั่งสหภาพยุโรป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลัง อี ยู จ่อรีดภาษีตอบโต้สินค้าของสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาออกมาขู่ว่าจะเก็บภาษี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากไวน์บรันดีและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อื่นๆ ที่นำเข้าจากยุโรปหลังสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ประกาศตอบโต้มาตรการรีดภาษีของสหรัฐอเมริกาด้วยการเพิ่มภาษีนำเข้าสุราวิสกี้และสินค้าอเมริกันอื่นภายในเดือนหน้านะครับสหรัฐอเมริกาก็มีการออก นะฮะประกาศ คว่ำบาตรจำกัดวีซ่าเจ้าหน้าที่ไทยเส้น ปมส่งตัวอุยกูร์กลับจีน รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับประกาศมาตรการจำกัด วีซ่าต่อเจ้าที่ของไทยนะครับจากการส่งอุยกูร์หลบหนีเข้าเมือง สี่สิบ คนกลับจีนซึ่งทาง สหรัฐอเมริกาอ้างว่าเขาก็เสี่ยงที่จะเผชิญกับบทลงโทษที่รุนแรงถ้อยแถลงของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกามีความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับความพยายามของจีนที่กดดันรัฐบาลต่างๆนะครับ ที่ส่งตัวอุยกูร์และคนกลุ่มอื่นๆกลับไปยังจีน ที่ซึ่งพวกเขาตกเป็นเหยื่อทรมานและการบังคับการสูญหายนะครับคำแถลงระบุว่ามาตรการการจำกัดวีซ่าของสหรัฐอเมริกาจะถูกขยายครอบคลุมถึงสมาชิกในครอบครัวของบุคคลที่ถูกคว่ำบาตรด้วย รัฐบาลไทยออกมาแถลงป้องกัน การส่งกลับอุยกูร์โดยยืนยันว่าได้ทำตามกฎหมายและพันธกรณีสิทธิมนุษยชนทุกประการขณะที่ สถานทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซี ไม่ได้ออกมาให้ความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ นักวิเคราะห์มองว่าที่ผ่านมาวอชิงตันพยายามหลีกเลี่ยงไม่ใช้มาตรการคว่ำบาตรรุนแรงกับไทยเพราะเกรงว่าจะทำให้ไทยเป็นพันธมิตรเก่าแก่หันไปใกล้ชิดกับจีนมากขึ้น นะครับด้านกลุ่มองค์กรช่วยเหลืออุยกูร์ในวอชิงตันดีซีออกมาชื่นชมคำประกาศของ รัฐบาลของทรัมป์โดยชี้ว่านี่เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่ากลุ่มคนที่เอื้อ ให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนจะต้องรับผล จากการก่อการอาชญากรรมเช่นกันนะครับในขณะที่ปูตินก็รับปากทรัมป์ จะไว้ชีวิตทหารยูเครนนะครับในแคว้นคุสหากยอมจำนน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาฝากข้อเรียกร้องถึงประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับให้ไว้ชีวิตทหารยูเครนที่ถูกผลักดันออกจากแคว้นคูสขณะที่ผู้นำรัสเซียก็รับปากว่า หากทหารเหล่านั้นยอมจำนนทรัมป์กล่าวโดยหมายถึงข้อตกลงหยุดยิงจากสหรัฐอเมริกา ที่ยูเครนตอบรับแล้วในสัปดาห์นี้และยังอยู่การพิจารณาของทางฝั่งรัสเซีย ทรัมป์ยังกล่าวด้วยว่ากองทัพของรัสเซียได้ทำการปิดล้อมอย่างสมบูรณ์ ต่อทหารยูเครนหลายพันนายในแคว้นคูสซึ่งกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากและเปราะบางอย่างยิ่ง นะครับ ระแวงกันเองซะแล้วฮะสหรัฐอเมริกาก็ขึ้นบัญชีนะครับเกาหลีใต้เป็นประเทศอ่อนไหวนะครับหลังพบความเสี่ยงพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ กระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกาขึ้นบัญชีชาติพันธมิตรอย่างเกาหลีใต้เป็นประเทศอ่อนไหวนะครับหลังโดนัลด์ทรัมป์ นะครับ หลังประธานาธิบดียุนซอกยอนประกาศใช้กฎอัยการศึกชั่วระยะเวลาสั้นๆเมื่อปีที่แล้วรวมถึงแนวโน้มความเป็นไปได้ที่โซลอาจจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เป็นของตนเอง กระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกาได้ให้ข้อมูลกับรอยเตอร์ว่าสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดน ได้เพิ่มเกาหลีใต้ลงในบัญชีกลุ่มประเทศอ่อนไหว ขั้นต่ำสุดในเดือนมกราคมก่อนที่โจไบเดนจะอำลาตำแหน่งไม่นานนักนะครับใน ขณะที่ อีกเหตุการณ์ที่สำคัญให้กระทรวงการต่างประเทศของไทยก็รุดแจง หลังสหรัฐอเมริกาลงดาบส่งอุยกูร์นะครับยันยึดหลักนะฮะมนุษยธรรม เป็นพันธมิตรกับอเมริกันบนพื้นฐานเคารพซึ่งกันและกัน กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา กระทรวงการต่างประเทศของไทยรุดแจงหลังจากกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาประกาศจำกัดวีซ่าเจ้าที่ไทย ที่เกี่ยวกับการส่งชาวอุยกูร์กลับจีนยันดำเนินการยึดหลักมนุษยธรรมหลังรัฐบาลจีนรับรองความปลอดภัยและติดตามความเป็นอยู่โดยตลอดย้ำการเป็นพันธมิตรอเมริกันโดยยึดหลักเคารพ ซึ่งกันและกัน นะครับในเป็นคำแถลงของรัฐบาลไทยในขณะที่สิ่งที่ตามมาดัชนี Freedom House นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยโดนลดระดับอยู่ในกลุ่มประเทศไม่เสรีอีกต่อไป กลุ่ม Freedom House ในสหรัฐอเมริกาเปิดเผยการจัดดัชนีเสรีภาพโลกปี สองพันยี่สิบห้า โดยสถานะของประเทศไทยแย่ลงโดยถูกปรับลด จากประเทศมีเสรีภาพบางส่วนกลายเป็นประเทศไม่มีเสรีอีกครั้งหนึ่งไทยถูกปรับลดสถานะเสรีภาพประเทศกลายเป็นอยู่ในกลุ่มประเทศไม่เสรี หลังจากที่ได้ปรับสถานะเป็นประเทศที่มีเสรีภาพบางส่วนได้เพียงปีเดียวโดยคะแนนรวมของประเทศไทยอยู่ที่ สามสิบสี่ เต็ม หนึ่งร้อย ลดลงจากปีที่แล้วที่มีคะแนนรวมอยู่ สามสิบหก เต็ม หนึ่งร้อย แต่ยังมากกว่าปี สองพันยี่สิบสาม ที่ได้คะแนนถึง สามสิบ คะแนนนะครับในขณะที่โป๊ปก็อาการดีขึ้นนะครับทรงลุกเดินได้แล้ว หลังประทับอยู่ในโรงพยาบาลนาน ยี่สิบเก้า วัน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับเริ่มเคลื่อนไหวดีขึ้นหลังจากที่เข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงโรมนาน ยี่สิบเก้า วัน จากปัญหาระบบหายใจล่าสุดพระองค์สามารถเดินจากเตียงไปเก้าอี้ของพระองค์ นั่งพักในระหว่างวันได้โดยบางครั้งต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าที่และบางครั้งสามารถที่จะเดินได้เองนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็มีการเปิดเผยว่าภูเขาไฟ ฟูจินะครับมีความสูงจากเดิมอีกห้าเซนติเมตร ญี่ปุ่นมีการเปิดเผยผลสำรวจพบว่าภูเขาไฟฟูจิ มีความสูงเพิ่มขึ้นจากเดิมห้าเซนติเมตร จากการวัดวัดในครั้งก่อนโดยครั้งนี้ใช้เทคนิคการสำรวจใหม่ผ่านข้อมูลดาวเทียมซึ่งเป็นการวัดที่แม่นยำมากขึ้น ทำให้ได้ค่าความสูงที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงเพิ่มมากขึ้นนะครับในขณะที่ตูเตอร์เต้ก็ขึ้นศาลโลกนะครับนัดแรกรับทราบข้อกล่าวหาก่ออาชญากรรมสงครามต่อ มนุษยชาตินะครับจากการทำสงครามยาเสพติด อดีตประธานาธิบดีโรดริโก ตูเตอร์เต้แห่งฟิลิปปินส์นะครับปรากฏตัวผ่าน ลิงก์วิดีโอเป็นครั้งแรกที่ศาลอาญาระหว่างประเทศในเนเธอร์แลนด์ซึ่งเขาต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาฆาตกรรมซึ่งเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติจากการทำสงครามกวาดล้างยาเสพติด ในพื้นที่ที่เขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำ ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าตูเตอร์เต้อดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ได้ปรากฏตัวผ่านลิงก์วิดีโอเป็นครั้งแรกที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ในกรุงเฮกของเนเธอร์แลนด์ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นและได้รับแจ้งข้อกล่าวหาและสิทธิต่างๆของเขาด้วย
To make Thailand as the hub on blockchain and cryptocurrency. And now after President Trump announced that he's supporting cryptocurrency, so Thailand is not very far away. So we, we can catch up and we will prepare. And uh, including we, we plan to have sandbox in Phuket to accept uh, crypto money, cryptocurrency. And also we will do, we will plan to do the uh, uh, Stable coin with uh, government bond back. So this is gonna happen in next two, three, three months. And uh, Minister of Finance is preparing on that. And besides that, we will probably have to, and uh, the government also <coughs> have S E C to amend some regulation to accept the uh, digital asset. So this is we paved the way for Thailand to, to be on, on par with international on the blockchain, cryptocurrency, and uh, digital, digital uh, economy. We, we working on digital wallet, which is we paved the way to issue the, to assign the uh, digital I D to our Thai, Thai citizen. And also we will, we will build our own national blockchain. So this is should be by, you can see this happen in by this year. Elaborate on, on, on what's happening now in Thailand. Uh, after I came back, I've been, I've been uh, talking with so many uh, people that want to invest in Thailand, especially in uh, data center, in uh, A I, cloud. And uh, we, we think that we can, we can have a lot of
ปรากฏการณ์ตอนนี้นะครับสหรัฐอเมริกาตอนนี้หวาดระแวงไปทั่วแล้วก็มีรายงานนะครับว่าสหรัฐอเมริกาอาจจะมีการ ขึ้นทะเบียนนะครับประเทศที่ห้ามเข้าประเทศอย่างน้อย สี่สิบ ประเทศ ใน สี่สิบ ประเทศที่ว่าเนี่ยนะในฝั่งเอเชียก็ อาจจะรวมถึง ลาว เมียนมานะครับเป็นสำคัญนะในฝั่งของเอเชียแต่ไม่รวมประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้คนบางส่วนในสหรัฐอเมริกาทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ทรัมป์ทำในเวลานี้ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรงก็คงจะเป็นเรื่องของการคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ นะครับ ของไทยนะและก็ครอบครัวทั้งหมดกรณี เรื่องของอุยกูร์นะครับสภายุโรปแสดงความไม่พอใจนะครับแล้วก็มีการลงมติ เพื่อคว่ำบาตรแล้วก็มีการเสนอให้ตัดสิทธิพิเศษทางการค้าหรือ เอฟ ที เอ นะครับสหรัฐอเมริกาก็มีมาตรการคว่ำบาตรเรื่องของวีซ่าที่จะเดินทางเข้าไปในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของไทยรวมทั้งครอบครัวเพิ่มมากขึ้น นะครับว่าง่ายก็คือเข้าสหรัฐอเมริกายากขึ้นนะครับไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เลยนะครับก็ยังเข้าได้แต่ยากขึ้นกว่าเดิม ปัจจัยนี้นะครับทักษิณบอกว่ายังไงทักษิณก็บอกว่าจะให้ ทางการไทยนะฮะโดยกระทรวงการต่างประเทศ เชิญทูตของ อี ยู เข้ามาทำการชี้แจง นะครับฝั่งสหภาพยุโรปทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะไม่พอใจจีนไม่พอใจไทยนะครับที่มีการส่งอุยกูร์นะครับกลุ่มอุยกูร์ที่อยู่ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็แสดงความยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย สาเหตุหลักๆที่เกิดขึ้นคือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมานะครับสิ่งที่เรียกว่าการถอยทางยุทธศาสตร์และก็รุกทางยุทธวิธี เลิกการใช้การล่าอาณานิคมและใช้ กลุ่ม ยู เอส เอ นะครับหรือ ยู เอ เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการแบ่งแยกยุให้แต่ละฝ่ายนะครับคนภายในประเทศนั้นๆแตกแยกกันเอง นะครับในนั้นก็รวมถึงกลุ่มอุยกูร์ที่ต้องการประกาศเอกราชที่รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีการกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน กลุ่มอุยกูร์ สี่สิบ คนที่เดินทางไปยัง ประเทศจีนหลังจากถูกจับกุมตัวไว้ในประเทศไทย นะครับทั้งหมด สี่สิบ คนเนี่ยก็ปรากฏว่ายังคงไม่ได้ถูกทำร้ายแต่อย่างใดนะครับแต่การที่สหรัฐทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะโจมตีนะครับกดดันให้ไทยแบ่งฝ่ายนะครับมาตรการเรื่องของ มาตรการนะครับเรื่องของพาสปอร์ตเนี่ยนะที่จะเข้มข้นมากขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เบามากนะซึ่งเรื่องนี้ก็สามารถแก้ไขได้ในขณะเดียวกันนะกลุ่มองค์กรในสหรัฐอเมริกาก็อ้างว่าไทยมีเสรีภาพน้อยลงนะครับซึ่งพวกเขาก็ให้คะแนนกันเองโหวตกันเองตัดสินใจกันเอง นะครับสาเหตุหลักๆก็เพื่อที่จะ sanction หรือลดความน่าเชื่อถือของจีนเป็นสำคัญ แล้วก็ลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลสาเหตุที่ประเทศไทยโดนแบบนี้ ก็เพราะว่าเรามีผู้นำที่อ่อนแอ ประเทศจึงอ่อนแอต่างชาติจึงรุกรานซึ่งผมเรียนมาตลอดว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้จะมีปัญหาตั้งแต่เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปรากฏว่าตอนนี้ก็มีปัญหาทั้งกัมพูชา มีปัญหา นะฮะทั้งมาเลเซียนะฮะมีปัญหาทั้งฝั่งสหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ด ประเทศอย่างที่ผมเรียนไว้นะฮะเมื่อไรก็ตามประเทศอ่อนแอตั้งแต่โบราณกาลตราบจนถึงปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าการเปลี่ยนผู้นำจะทำให้ประเทศเข้มแข็งขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนต ย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ